สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าสู้ทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวนิดเผ่าไทข่า สิพามาอัปเดตนะครับเนาะข้าวไฮ่ ข้าวไร่ใช้น้ำน้อยนะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตเป็นข้าวพันธุ์ สีขาวครับ
กันเถอะน้อง
พันธุ์กขนี่แหละครับ
สารนะ
แต่ว่ามันเป็นสีขาวนะครับข้าวพันธุ์นี้ นะครับ กะ
ดี
วิธีการปลูกผมก็ปลูกอยู่
มา
ว่าขอว่าเป็น เดือนลาวเนาะครับเนาะก็คือ
เป็นแนวนี้น้อง
เพ่ง บ่เกินเพ่งเดือน7ครับกับประมาณ เพ่งเนี่ยหมายความว่าคือเดือน15ให้แรม15ค่ำเดือน7นะครับไม่ให้เกินนะครับและเข่านี่ก็จะไปเกี่ยวอยู่ประมาณ ขึ้น15ค่ำเดือน11นะครับไม่เกินนี้นะครับใช้เวลาอยู่ แรม7ค่ำเดือน11แฮมเดือน8แฮมเดือน9แฮมเดือน10นะครับ แฮมเดือน7แฮมเดือน8แฮมเดือน9ข้าวก็จะ อยู่ประมาณ120วันนะครับหรือว่า100วันนะครับก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับ เมื่อนี้มันสิเป็นจังได ก็นำมาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็ ประมาณ10ค่ำ เดือน10นะครับเนาะ นี่ครับ เขาก็เริ่มออกรวงแล้ว นะครับตั้งท้องแล้วนะครับนี่ นะครับเขาเริ่มออกรวงเริ่มตั้งท้องมาดูไปใกล้ๆครับบัดนี้ นี่ครับนี่ ข้าวตัวนี้นี่คือเริ่มออกรวงเห็นไหมครับนี่เริ่มออกรวงมันเป็นข้าวกข นะครับน่าจะเป็นข้าวขาวครับ อันนี้นี่กำลังตั้งท้องได้ที่เห็นไหมครับ นี่ข้าวครับ นี่ครับ คิดว่าน่าจะได้ผลผลิตนะครับนี่ ปีนี้ได้แน่นอน นะครับผลผลิตเป็นข้าวขาวนะครับไม่ใช่ข้าวพันกระแส อันนี้เป็นข้าวเบานะครับ สำหรับปีนี้ผมก็ ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน ข้าวปีนี้ปลูกไว้เยอะนะครับน่าจะได้อยู่ถึงเกือบ ผมคิดว่าน่าจะได้100 กิโลเพราะว่า เอาพันธุ์มาปลูก แค่12 กิโลเองนะครับ ตรงที่ว่างๆนี่ก็คือถ้า FC จำได้ก็ผมทำก้าถุนไว้ นะครับเป็นข้าวผมก็เหลืออยู่ ประมาณ3ร่องยางก็ ประมาณ เกือบสองงานนะครับ ทีนี้ ข้าวปีนี้นะครับ ถามว่าออกมาสวยไหม สวยนะครับสวยนี่ ข้าวสวย นะครับ
พ่อ ดอกร่วงสองร่วงเลย
นะครับ ถ้ามาดูทางนี้เห็นนะครับนี่ เริ่มแล้วครับเริ่มออกรวงเห็นไหมครับเริ่มออกรวงข้าวเริ่มออกรวง นะครับก็คงอีกประมาณสัก30 วันคงได้เก็บเกี่ยว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนที่ข้าวแปลงนี้นะครับ ขึ้นเต็มที่แล้วก็แก่เต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยวเผื่อ FC ต้องการอยากได้ไปทำเป็นพันธุ์ข้าว เอาไว้ปลูกในที่สูงเป็นข้าวไร่ใช้น้ำน้อยเป็นข้าวขาว นะครับ นี่ สวยงาม นะครับ นี่ครับความสูงของต้นข้าว นะครับกระสูงบ่ครับ <coughs> ความอุดมสมบูรณ์ถ้าดินยิ่งดียิ่งสวยนะครับข้าว ขึ้นนะครับข้างหลังผมดูครับ เป็นเม็ดหมดแล้วออกรวงหมดแล้ว ได้เกี่ยวแน่นอนนะครับสำหรับข้าวแปลงนี้ แต่สำหรับท่าน FC ถ้าจะ สั่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับก็ ให้ติดต่อมาเบอร์ข้างล่างเลยนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวชนิดนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นข้าวขาว นะครับเป็นข้าวขาวไม่ใช่ข้าวกระแสข้าวกระแสนี่จะออกเป็นแดงเหมาะกับการทำข้าวเหนียวมูลหรืออะไรข้าวขาวผมการันตีได้เลยนะครับข้าว มันเป็นข้าวขาวสวยงามครับผมจำหน่ายอยู่ที่ข้าวพันธุ์นะครับ กิโลละ30 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับก็แอดไลน์มาตามเบอร์ในคลิปเลยนะครับ นี่ครับ พูดนะ ข้าวกำลังเขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเอิ้นยายลักมองนะครับเนาะพูดนะ สวยงามครับสวยงามหลาย พอให้ FC ดอกครับปีนี้ ข้าว นะครับนะ สวยงามสวยงาม หมากกระบกกะล่นหลายขนาดครับหมากกระบก เอาไปพาเด้เนาะเก็บหมากกระบกไปพานี่ ปีนี้ละสิได้เก็บหมากกระบกไปพาเดี๋ยวสิพาลูกๆหลานมาเก็บหมากกระบก ไปพา คัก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  สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกจักแปลงหนึ่งครับปะ เบิ่งนะครับผมสิ พา FC พาเข้าไปเลยครับบ้าน เปียกเบิด พุ่นนะ งามครับงามงามงามเขามีแต่ เอาเรือออกไปบุญลูก งามครับงามเขางาม
แล้วเชียวทางไหน
เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยออกไปนู่นถอยออกไปทางเดิมหนุนข้าวตัวข้าวต่ำๆหน่อยไป นะครับเบิ้งไง ปีนี้เบิ่งในห่วงเขาครับห่วงเขาเบิ่งครับเบิ่ง แต่ว่าอันนี้ก็คิดว่าถ้าว่านกกระปีดเนาะครับเนาะบ่มารีดน้ำนมเขา นะครับผมคิดว่า น่าจะได้ให้ FC อยู่ได้ครับเขางาม ผมรับประกันเลยครับเขางามงามงาม ปุ่นนะ ตรงนี้ครับ โอ้ยมึงเนี่ยมันกำลังแทง นะครับเนาะกำลังแทง ปุ่นนะ กำลังมานกำลังแทงปุ๊บ นะครับเข่านะ งามงามอีหลียอมหลับเลย คุณนะครับ ครับกะ เป็นอะไรครับเข่า กอคอครับปีนี้เป็นเข่าขาวเข่างามเลยครับ ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่เต็มหัวเต็มสวนเท่านี้แหละ นะครับเนาะ กะเฮ็ดบ่หลายครับประมาณ2งานเพราะว่าไปซื้อพันธุ์เขาเพิ่นมาแค่12กิโลนะครับ10,000นะครับ กะสำหรับท่านใดที่สนใจกะคือได้ว่านะครับในต้นคลิปเขาได้ถิ่มเบอร์โทรครับแล้วก็ add ไลน์มาเลยครับของบ่าวนิด นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้สำนี้แหละครับข้าวไร่ ข้าวเหมาะสำหรับการปลูกบนที่สูงข้าวไร่ใช้น้ำน้อย สวัสดีครับ